ค่ะ วริยานะคะ หรือฟองค่ะ วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนในเขตออสติน แล้วก็เท็กซัสเอ่อเซ็นทรัลเท็กซัสนะคะ ก็จะบอกว่าจะมีโบรชัวร์เล่มหนึ่งที่ได้จาก Title Company Austin Title ซึ่งจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ดีมากสำหรับท่านที่คิดจะย้ายมาในออสตินราวล็อกหรือว่าเขตบริเวณรอบๆเนี่ยนะคะ ก็คือในในเล่มนี้จะบอกถึงพวก เขาเรียกเขตโรงเรียนต่างๆ แต่ละที่เนี่ยจะมีเกรดอะไรบ้าง A B คือเขาก็จะ rank A ถึง F นะคะ แต่ว่าที่ skim ดูรอบๆเเขาเรียกคร่าวๆเนี่ย ก็จะอยู่ที่เกรด B ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีเกรด A บ้างโดยอย่างเช่น Ian School District Lakeway เป็นต้นนะคะ แล้วก็ อาจจะมีบาง School District ที่บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินอย่างเช่น Liberty Hill หรือว่า Wimberley ที่ที่กำลังตีตื้นขึ้นมา แต่ว่า เมืองเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่มีขนาดเล็กหน่อย เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าตัวเฉลี่ยของโรงเรียนที่มามาหารเกรดด้วยกันเนี่ยก็จะน้อย เพราะฉะนั้นก็จะอาจจะเป็นผลเหมือนกันที่ทำให้สกอร์เขาจะค่อนข้างดี คือถ้าท่านใดสนใจที่จะเอ่อได้โบรชัวร์ตัวนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวลองติดต่อมาละกันที่ ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หรือว่าคอมเมนต์ใน Facebook นี้ก็ได้ค่ะ ถ้าส่งเมลไปให้ได้จะส่งนะคะ แต่ถ้าส่งไม่ได้เดี๋ยวยังไงจะเอ่อเขาเรียกว่าส่งรูปไปให้ดูกันละกัน โอเค แล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ